พระบิดา
ไอ้เวร
พระบิดา
ย้อนสอง
ทิพหายนางเอกตายแล้ว
พระบิดา
เฮ้ย
โอ๊ยเดี๋ยว
พี่เพลิน หยุด จะบอกให้ถอยไป ถอยไปพี่เพลินพี่ขอโทษ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเจ้าไพร ก็ขี่ม้าฉุดกระชากลากตัวของผานง
เฮ้ย
โอ๊ย
พี่เพิร์ด
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
พระบิดาพระบิดา
ช่วยพ่อด้วย
พระบิดา
ปล่อยน้องกู
พี่ไผ่
ไอ้ไพร มึงปล่อยพ่อกูเดี๋ยวนี้นะ
ช่วยด้วย
ปล่อยน้องกูก่อนสิวะ
กูบอกให้ปล่อยพ่อกู
ปล่อยน้องกู
ถ้ามึงไม่ปล่อยพ่อกูกูจะฆ่าพี่เพลินน้องสาวมึงเดี๋ยวนี้
เอาสิ
อย่าทำอะไรข้าเลย
มึงจะกล้าฆ่าลูกฆ่าเมียนี่ลงคอ มึงก็ลงดาบเลยสิวะมึงกล้าไหมล่ะพี่เพิร์ด
ไอ้ไพร
ช่วยด้วยพี่ไผ่
ไม่ต้องกลัวนะพี่มาช่วยแล้ว
มึงจำคำกูไว้นะ ดาบของกูแสงขเมือง
ระวังด้วย
จะทำอะไรลุงเลย
จะขอดื่มเลือดมึงเป็นคนแรกและคนที่สองคือพ่อมึงคุณวิชัย
แสงขมือ จะเอาสิวะพี่เพิร์ดเฮ้ย
ระวังตัวเพื่อน
พี่ไผ่ ช่วยด้วย
ไอ้แสงขมือ
พระบิดา
เฮ้ย
พี่ไผ่
พี่เพิร์ดระวังตัว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
พระบิดา
ไอ้
ระวังนะ
เฮ้ยไอ้แสงขมือพี่เพิร์ดระวังนะน้องเฮ้ยไป
ไอ้ ไอ้
ไปพี่เพิร์ดไปเร็ว ไป
พระบิดา
ไอ้เวร
พระบิดา
ย้อนสอง
ทิพหายนางเอกตายแล้ว
พระบิดา
เฮ้ย
พระบิดา
กูไม่เกี่ยว
เฮ้ย หลบไปไอ้กล้วย บอกให้หลบไปกูจะไปช่วยพ่อกู มึงอยากมีเรื่องเหรอ กูบอกให้หลีกไป ใครเข้ามา เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เอาละครับดูไอ้กล้วยจะขี่ม้าบ้างสอนรามไม่ยอมให้ขี่
เอา
เอา เฮ้ย
โอ้โหไอ้กล้วยทำขาม้าหักอีกแล้ว
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้กล้วย เอามากูมาไอ้กล้วย เอามา
เอาเฮ้ย
เอามากูมา
พี่เพิร์ด
ติดตามชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ไหวไหมเนี่ย ท้องอยู่ด้วย
เอาเฮ้ย
พี่ไปก่อนเดี๋ยวมันตามมาพี่เพิร์ดเฮ้ย
ไอ้ไร
พี่ไผ่
พี่เพิร์ด ระวัง
พี่ไผ่อย่า
พ่อกูอยู่ไหน
พ่อมึงตายไปแล้วไอ้แสงข้าเมือง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
ไอ้ไอ้
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ